สวัสดีครับ ผมกลุ่ม 7 หน่วยคาเคชิครับ จะมาสอนเรื่องการลงเพลงใน iPhone ครับ ก็วิธีลงก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใช้โปรแกรม iTunes นะครับ โดยโหลดผ่านเว็บของ Apple ได้เลยครับ ก่อนอื่นครับ เข้าเบราว์เซอร์ครับ ครับ พอเข้ามาแล้ว ก็เราก็เข้าเว็บนี้เลยครับ www.apple.com ครับ พอเข้ามาแล้วก็จะมีในส่วนต่างๆนะครับ ตอนนี้ iPhone 5 ก็เพิ่งออกมาครับ แต่ยังไม่มาในไทยนะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยครับ ก็บางขึ้นแล้วก็ดีครับ ก็น่าใช้ดีครับ ราคาก็ไม่ต่างจาก iPhone 4S มากครับ ก็ถ้าใครอยากสั่งก็นี่เลยนะครับ เข้าไปสั่งได้ แล้วก็มี Mac ก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่ผมว่าแนะนำเลยครับ มันน่าใช้นะครับสำหรับคนที่เอาชอบเรื่องกราฟิกหรือว่าอะไรต่างๆ ส่วนนี้ก็เป็น iPod iPhone ครับ ธรรมดา เรามาเข้าเรื่องเลยครับ ตอนแรกไปเข้าไปใน iTunes ครับ <coughs> ก็พอมาในส่วนนี้แล้วก็มันก็จะมีบอกเรื่องต่างๆนะครับ มี iTunes Chart ก็ตรงนี้ก็จะเขาจะแนะนำว่าเพลงอะไรตอนนี้น่าฟังครับ น่าคนนิยมโหลดมากที่สุดครับ ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ มันจะมีคำว่า iTunes 10.7 ครับ for Mac บวก PC ก็คือโปรแกรมที่เราต้องใช้งานครับ ครับ เสร็จแล้วจากนั้นคลิกดาวน์โหลดได้เลยครับ ในส่วนนี้ก็จะตรงนี้ก็จะบอกว่าโปรแกรม support กับ Windows อะไรบ้างครับ iTunes 10.7 นะครับ ก็มี Windows XP Vista หรือและ Windows 7 นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ หรือว่าใครอยากจะใส่ก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นนี่ครับ เป็นสเปคคอมที่ iTunes ใช้ได้ครับ ใช้ได้ไม่หน่วงเครื่อง กดที่ดาวน์โหลด now เลยครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่ผมโหลดไปแล้วครับ เราก็โหลดครับ ใช้เวลาก็แล้วแต่เน็ตของแต่ละคนนะครับ ว่าไฟล์มี 74 เมกครับ ผมแนะนำให้ใช้โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดด้วยครับ ของผมใช้ IDM นะครับ ครับพอในส่วนนี้พอได้ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ดาวน์โหลดไปแล้วเราก็ เดี๋ยวนะครับ ครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็เปิดโฟลเดอร์ได้เลยครับ เปิดโฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้ นี่ครับเป็นส่วนของหน้าตาโปรแกรม iTunes นะครับ ครับดับเบิลคลิกเลยครับ เสร็จแล้วก็จะมีข้อความยินดีต้อนรับ ทำก็ลองอ่านดูครับเป็นความรู้ กดต่อไปครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ก็ให้มีให้เลือกภาษาครับใครถนัดภาษาอะไรก็ว่าไปครับผมถนัดภาษาไทยครับ ตรงนี้ก็เป็นเปลี่ยน เป็นโฟลเดอร์ที่เราเก็บ iTunes ไว้ครับว่าเราต้องการลงไว้ที่ไหน ครับผมต้องการที่ Drive C Program Files iTunes ธรรมดาครับ ก็กดติดตั้งเลยครับ ของ Windows 7 จะมีให้ตอบ yes มาเราก็ตอบ yes ครับตอนนี้โปรแกรมก็กำลัง ลงเครื่องครับเราก็รอต่อไป
ห้อง 0.56 คูณ4 0.2546
84
ไม่มา
ครับในส่วนนี้ก็ คอมผมช้านิดหน่อยครับก็ รอ ครับพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเลยครับกดเสร็จเลยครับ โปรแกรมก็จะรันเข้ามาครับ ในส่วนนี้ก็จะ iTunes ก็จะมีการแก้ไฟล์ต่างๆ มี iTunes ยังเป็นแอป ที่สามารถฟังเพลงได้ด้วยนะครับ ก็คือ คล้ายๆ Winamp ครับ เราสามารถจัดได้ว่า เพลงที่เราชอบมันจะ จัดให้ครับ เพลงที่มากสุดใน 25 รายการก็มีหมดนะครับ เรา ก็หาเล่นได้ ลองเล่นดูครับ สำหรับการลงเพลงนะครับ ต่อไปเราก็ เสียบ iPhone เลยครับ
ไอ้นี่ตามต้อง
ครับ ต่อก็รอครับ ผมกำลังทำการเสียบ iPhone นะครับ
นี่ อืม
ครับ
อืม
ก็วิธีก็พอเสียบมา iPhone ก็สามารถทำ ทุกอย่างกับ iPhone ได้นะครับ ก็คือ
มันแปลกหน้าเราก็หาพื้นที่
ตรวจสอบการอัปเดตได้ครับ หรือไม่จะกู้คืนหรือ Restore ได้ครับ ก็มันจะมี backup ไฟล์ก็ทำได้
แอป
เลยครับ
ทำให้เป็นบวกเฉย
มีการ backup ไฟล์ มี
ไม่ได้ไปยกมา
ถ้าใคร มีคู่มือการใช้ครับ มีการสอนด้วยครับ
บ้าน
ก็คือเขาจะบอกหมดมีภาษาไทยครับ ก็ ใช้ได้ทุกคนครับ มันไม่ยากมากครับ วิธีการลงเพลงนะครับ กดไปที่เพลงในส่วนของหัวข้อคลังนะครับ แล้วเราก็เปิดโฟลเดอร์ของเราที่เราต้องการที่เราเก็บเพลงไว้นะครับ เราเก็บสมมติผมเก็บไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ ก็ ไปที่ไดรฟ์ของผมอยู่ในไดรฟ์ D นะครับ เพลงก็ไปเพลงที่เราเก็บเอาไว้ ก็ การใช้มันสามารถจะ iPhone สามารถแยกได้นะครับ ว่าเราจะจัดเพลงไว้เป็น เพลงโปรดของเราก็ได้นะครับ ก็คือสมมติเป็นเพลงไทย เพลงอังกฤษ เพลงเพื่อชีวิต ก็มีวิธีการทำได้หลายอย่างก็คือสร้าง playlist ครับ สร้าง playlist ครับ แต่ส่วนนี้นี่ครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้เลยครับ เราสามารถสร้าง playlist ได้ครับ ว่าเราต้องการแบบไหน ก็ ครับลองศึกษาไปดูครับ ตอนนี้ผมจะสอนพื้นฐานก็คือการลงเพลงก่อนนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บเพลงเลยไว้เลยนะครับ ก็คือผมขอเลือกมาหนึ่งเพลง ผมชอบของ The Killer ครับ ครับ mark ครับ mark เพลงที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ลากลงมาที่ในหัวข้อของเพลงในส่วนของคลังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่คลิกที่คำตรงล่างอุปกรณ์จะมีเห็นไหมครับ นี่เป็นชื่อของ iPhone ที่เราตั้งไว้ตอนเราเสียบ iTunes ครั้งแรกนะครับ ตอนซื้อมามันจะให้ตั้ง คลิกเลยครับ คลิกเลย แล้วก็ส่วนข้างบนตรงนี้จะมีสรุปข้อมูลแอปเพลงภาพยนตร์ รายการทีวีรูปภาพครับ เรากดที่เพลงเลยครับ มันก็จะมีให้เนี่ยครับ ก็จะมีให้หลายอย่าง เราให้เลือกตรงนี้เลยครับ เชื่อมข้อมูล แล้วก็ระบบก็